โอเคผมนะครับก็ขอกล่าวสวัสดีกันทุกคนนะครับก็กลับมาพบกับเดิมกับ DVG Channel เกมเช่นเคยผมแล้วไม่ได้กับเกม Minecraft กันอีกแล้วมันมีชื่อว่า Gunpowder Plot นะผม โอเค วันนี้ก็อยู่วันวันเช้าวันศุกร์นะครับผมวันนี้ก็ออกมาได้แล้วนะครับผม ชาวบ้านก็ไม่ได้เบียดกันเนาะวันนี้ก็อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆเหมือนเดิมผมเป็นหมู่บ้านนี้นะครับผม วันนี้บรรยากาศก็ฝนตกเลยนะวันนี้บ้านผมเนาะ พอดีบ้านพอดีแถวบ้านผมฝนตกนะครับผม โอเคผมก็ ผมก็อยู่ในแมปเดิมนะวันนี้เราอยู่กันใน part ที่สี่เนาะ วันนี้ก็อยู่ในตัวละครตัวเดิมเนาะ สตีฟนะผม แล้วนี่อะไรอะอะไรอะไม่ต้องสนใจผมทำการปิดเลยนะครับ วันนี้ด้านในก็จะเป็นมีกันมี gunpowder ทั้งนั้นเลยครับผมมี gunpowder อืมโดดไม่ได้ โอเคครับผม อ๋อผมแล้วก็ แล้วก็ วันนี้วันนี้เราก็อยู่ในแมปเดิมนะ วันนี้เชื่อว่า คุณผู้ชมตอนนี้กำลังเรียนวิชาสุดท้ายอยู่มั้งนี่ ผมว่านะกำลังเตรียมไปกินข้าวแน่นอนนะครับผมก็ ก็ดูก็เรียนให้เสร็จก่อนนะแล้วไปดูคลิป พรุ่งนี้ผมไปมหาลัยนะครับผมก็ไปเรียนเหมือนเดิมผมวันนี้ก็ขออนุญาตเปลี่ยนวันนิดนึงนะครับผม เป็นวันผมขอแคสเกมเป็นวันอังคารกับ กับพฤหัสก่อนแล้ววันนี้ก็วันนี้ก็อาจจะ ตอนแรกก็คือเมื่อเมื่อวันวันอังคารที่ผมไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าตอนแรกนึกว่าตอนแรกเห็นเห็นครอบครัวผมบอกว่าจะไปทำธุระที่ยโสธรเลยก็เลยเลยต้องก็เลยตอนแรกเปลี่ยนวันแต่จริงๆก็ยังไม่ได้ไปนะครับผมก็เลย เลยตัดสินใจว่าอ่า ค่อยไปพรุ่งนี้กันแล้วกันเพราะว่าค่อยไปอาทิตย์อาทิตย์หน้าแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปตอนไหนเนาะยโสธรเพราะว่าตอนนั้นเมื่อวานตอนแรก วันอังคารน่ะจริงๆจะไปอะครับแต่แต่ทีนี้ทางพอดีคุณตาพอดีคุณยายกับน้าผมป่วยอะก็เลยต้องอยู่บ้านก่อนเพราะว่ากลัวไม่มีคนดูแลอะไรเงี้ยเนาะ ต้องอยู่อย่างเงี้ยครับจนกว่าน้าผมจะหายน้ากับคุณยายจะหายหวัดเนาะ ก็เลยวันนี้ก็น่าจะก็ต้องอยู่บ้านเหมือนเดิมแล้วก็ขอเปลี่ยนวันเลยแล้วกันนะครับ บางทีอาจจะบอกว่าอ้าวทำไมเปลี่ยนวันบ่อยจังอะไรเงี้ยแบบ ไม่ต้องกลัวครับ ถือว่าอ้าวทำไมเปลี่ยนวันบ่อยจังเลยทำไมแบบว่าไม่เอาวันแบบวันนั้นวันเดียวไปเลยคือแบบ เพราะว่าผมก็ไม่รู้นะครับผมก็ว่าอยากอยากจะบอกอย่างเดียวว่าบางทีคุณผู้ชมอาจจะพูดในใจว่าอ้าวทำไมเปลี่ยนวันบ่อยจังเพราะว่าจริงๆเอาวันวันนี้เห็นบอกตรงใต้คลิปว่า จันทร์พุธศุกร์ ก็ช่วงนี้ก็อยากอยากจะแคสสองวันเนี้ยเนาะ จริงๆอาจจะแคสสองวันครับแต่ แต่แต่บังเอิญตอนนั้น ตอนนั้น ตอนนั้นตอนนั้นวันอังคารจะไปวัดจะไปยโสธรนะไปทำธุระด้วยอะไรเงี้ยเนาะไปทำธุระอะไรเงี้ยแหละครับ จากนั้นเนี่ยกะว่าตอนนั้นผมกะว่า ตอนนั้นผมกะว่าจะไป ครับผมก็ไม่มีอะไรหรอก ก็ไม่มีอะไรหรอกเนาะ ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
เอาฝนตกเอากล้องก็เอาทีวีไปไหนอะ
โอเคครับผม กลับกลับมาต่อดีกว่าเนาะพอดีเมื่อกี้ผมต้องลุกขึ้นไปหาคุณตาเพราะเพราะหนึ่งคือคุณตาผมเรียกนะครับ คือคุณตาเรียกนะครับผม ก็มีอะไรนะครับผมก็ ก็ขออนุญาตแจ้งกำหนดวันเลยแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้จริงๆวันนี้ผมผมอยากจะแคสวัน วันวัน อังคารพฤหัสเนี่ยแหละเนาะเพราะว่ามันง่ายดี บางทีคุณผู้ชมหลายคนอาจจะบอกว่า เอ้าทำไมไม่ไปแบบว่าทำไมไม่ ไม่แคสวันเดียวให้แบบว่าไม่ไม่แคสให้สองวันแบบสองวันไปเลยล่ะจะได้แบบมีวันหยุดบ้างอะไรเนาะ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ถึงผมจะถึงผมจะเปลี่ยนวันหรืออะไรก็ตามยังไงก็ยังมีคลิปให้คุณผู้ชมดูอยู่เลยนะครับผมแต่ ก่อนอื่นคือคุณผู้ชมต้องเรียนให้ได้ให้เสร็จก่อนนะครับผม ถ้าพักเที่ยงก็ค่อยดูคลิปเนอะถ้าไม่งั้นถ้าไม่งั้นเดี๋ยวคุณครูจับได้อาจจะโดนยึดโทรศัพท์ก็ได้ <laughs> แล้วก็ ก็ต้องรีบเรียนหน่อยนะเนาะบางทีบางทีบางทีโรงเรียนของผู้ชมบางคนอาจจะมีการแบบเก็บโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเนาะฝากโทรศัพท์ไว้กับครูอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ ก็เรียนให้เสร็จก่อนนะผมกลับบ้านก็ค่อยดูเนาะ เดี๋ยวมันจะมีแจ้งเตือนขึ้นมาเลยนะครับผม เสียงดื่มน้ำนะเมื่อกี้ <laughs> เสียงดื่มเสียงพอดีเสียงดื่มน้ำเนาะ โอเคก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะ ก็โอเคครับผม ก็ขอแจ้งกำหนดวันเลยแล้วกันเนาะ โอเคผมก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมแล้วก็ อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ยับเมื่อผมก็โอเคครับขอบคุณที่ดูนะครับ